ดูนะคะท่านผู้ชมนี่น้ำแข็งที่มันหยดลงมา ที่จริงข้างบนอ่ะมีใหญ่กว่านี้อีกแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ตอนนี้ก็เลยเอาลูกมันไปก่อนแล้วกัน
ไม่จริงอ่ะ อันเนี้ยเห็นอะไรก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
ดูนั่น
และนี่ก็เป็นหิมะที่เราผจญมา ตอนแรกมีเยอะกว่านี้อีกแต่ว่า
ตอน
ตอนนี้เราลงมาต่ำมากแล้ว แล้วกำลังจะกลับแต่ยังหาทางกลับไม่เจอ
ไม่ใช่ ตอนแรกพวกมาถึงกรีดการ์ดใหญ่เลยมาถึงอ้าดีใจดีใจ ตอนนี้พวกเขียนบนหิมะว่า ฉันเกลียดหิมะมาก
เกลียดหิมะจุงเบย เจออย่างนี้มันเจ็บจุงเบย
พอละพอละปิดเลย
ไม่ต้องเลยแบบพี่กองตอนแรกอะมาประเทศจีนกี่ครั้งแล้วก็ไม่เคยเจอ
ปิดปิดปิด
อันนี้เราเป็นโชคชะตากรรมที่เราเจอนะคะ ป่านนี้หิมะยังไม่หยุดเลยค่ะแล้ว
เจอเจอคนบ้ากล้องก็ต้องทนฟังมันพร่ำไปอย่างนั้นแหละค่ะ
แล้วก็ล้มไปหลายรอบแล้วโอ้ยคนไม่บ้ากล้องนี่ก็ไม่บ้าเลยบอกให้ถ่ายให้ถ่ายก็โชคดีนะคะที่เอาขาตั้งกล้องมาถ่ายเองได้
ถ่ายได้ตลอดเวลา
นิสัยไม่ดีเลยดูดูหน้าคนไม่สวยดูหน้าคนไม่สวย โอเค บ๊ายบายค่ะ เราไปเจอกันภาคสามเนาะแบตจะหมดแล้ว
อีกแป๊บนึงแหละ
<laughs>